สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง อย่างที่การพูดทุกคลิปว่าถ้าเจอการนะคะต้องได้โปรโมชั่นพิเศษแน่นอน และวันนี้นะคะสำหรับ Kia Grand Carnival นะคะ การจะมาจัดโปรราคาพิเศษต้องฟังกันเลย บอกเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังหาเกียร์อยู่ต้องไวจริงๆนะคะ คันนี้คันเดียวเท่านั้นและได้สีดำด้วย นี่เลยนะคะ Kia Grand Carnival นะคะ 2.2 EX นะคะ ปี 2020 กันเลย คันนี้นะคะจะมีประตูไฟฟ้า 3 บานแล้วนะคะ และออปชั่นจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะ ไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะคะ อย่างที่การบอกได้สีดำอีกต่างหากนะคะ สวยดุดันนะคะ และเกียร์สามารถใช้ได้ทั้งในเมืองแล้วก็ต่างจังหวัดจริงๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล แต่สมรรถนะนะคะ การขับขี่ความนุ่มนวลการว่าไม่ค่อยต่างจากเบนซินเท่าไหร่เลยนะคะ และคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกว่าการจัดโปรหนักโปรเต็ม นั่นก็คือการจะลดทันที 100,000 บาทเหลือเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ การบอกเลยนะคะ ว่าคันนี้โปรราคาพิเศษแน่นอนนะคะ เพราะว่าราคานี้นะคะ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบล้านกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าป้ายแดงนี่คือ 2 ล้านกว่านะคะ รุ่นนี้และวันนี้อย่างที่การเกริ่นก็คือการมาขายเพียงแค่ 1,290,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะของการความพิเศษยังไม่หมดนั่นก็คือการจะลดเพิ่มทันทีให้อีก 10,000 บาทสำหรับลูกค้านะคะออนไลน์เท่านั้นที่ดูคลิปนี้นะคะ โลส่วนลด 10,000 บาทกันไปเลยเหลือเพียงแค่ 1,280,000 บาทเท่านั้นนะคะโอ้โห รถอะไรจะราคาพิเศษขนาดนี้ถูกกว่าป้ายแดงลงมาแบบหลายแสนมากๆนะคะและเดี๋ยวการจะพามาดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยจะสวยถูกใจลูกค้าหรือเปล่า ส่วนโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูท้ายคลิปยังไม่หมดสำหรับโปรโมชั่นพิเศษของการนะคะคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกจะเป็นตัว EX นะคะ นี่เกียร์เลยกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะแล้วสีจะเป็นสีดำการบอกเลยว่าความสวยของสีการให้ไปเลย 96-97% นะคะ สีสวยมากนะคะ สีดำเงาวิ้งวิ้งกันเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่หาสีดำอยู่สียอดนิยมแบบนี้ไวเลยนะคะ เพราะว่าสีนี้หายากมากๆนะคะ ภาษีพรบปี 67 แล้วด้วย แล้วแม็กนี่การให้ดูเลยจะเป็นแม็กรุ่นตัวนี้เลยนะคะ ส่วนยางจะเป็นยางปี 2022 กันเลยนะคะ โห ได้ยางใหม่อีกแล้วนะคะ กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยว นี่ไล่มาเลยนะคะ ส่วนเกียร์เขาจะไม่ใช่รถที่สูงใช่ไหมคะ แต่เขามีบันไดให้ด้วยลูกค้าสำหรับลูกค้าที่มีเด็ก หรือว่ามีผู้สูงอายุสามารถที่จะเหยียบบันไดขึ้นไป แล้วก็จะมีประตูไฟฟ้าให้ด้วยนั่นเองนี่ลูกค้าดูเลยนะคะ ประตูไฟฟ้า 3 บาน ภายในจะเป็น 11 ที่นั่งของตัวเกียร์นั่นเอง ภายในการพูดได้คำเดียวว่าใหม่มากๆ และนี่เห็นไหมคะลูกค้ามันขึ้นง่ายนะคะ ถ้าเป็นแบบว่านี่คุณพ่อคุณแม่นะคะ เหยียบตรงนี้แล้วก็ขึ้นได้เลย การบอกเลยว่า อันนี้เขาคิดมาเผื่อลูกค้าที่เป็นแบบว่าผู้สูงอายุหรือว่ามีเด็กๆจริง ๆนะคะโหสีสวยสีเงามากๆนะคะ ลูกค้าแล้วคันนี้นะคะ อย่างที่การบอกจะมีประตูไฟฟ้าหลัง กล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์ครบเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ มันน่าใช้มาก ให้ประตูไฟฟ้ามาจัดเต็มทุกบานจริงๆนะคะมาดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้อย่างที่การบอกนะคะเนาะตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คจะเดิมๆไม่มีไขเลยนี่ฝากระโปรงหลังนะคะ เดิมๆเลย และภายในลูกค้าดูเลยมันสะอาดมากๆคันนี้ การพูดได้คำเดียวว่าใหม่จริงๆนะคะ ภายในอะไรเบาะไม่มีขาดไม่มียับเลย ภายในสีเบจหรือสีครีม ลูกค้าเห็นว่า 3 แถวใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เกียร์จะมีทั้งหมด 4 แถวเพราะว่าเขา 11 ที่นั่งนั่นเอง แต่แถวที่ 4 นี้อยู่นี่นั่นเองลูกค้า นี่เลยนะคะ คือแถวสุดท้ายนะคะ การพูดได้คำเดียวว่าน่าจะไม่เคยดึงขึ้นมาเลยนะคะ เพราะว่าสภาพใหม่ป้ายแดงมากๆ แล้วเพราะว่าลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ถ้าไม่ได้นั่งทั้ง 4 แถวเกียร์นะคะ การบอกเลยว่าเขาตอบโจทย์จริง ๆนะคะ อันนี้คือเขาคิดมาดีมากๆ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะคะ แถวสุดท้ายไม่ได้ใช้เนี่ย มันก็แค่พับกับเลื่อนใช่ไหมคะ เหมือนฮุนไดเนี่ยได้แค่เลื่อน แต่เกียร์เขาจะพับไปเลยโดยที่ไม่เห็นเบาะนะคะ นี่พับอย่างนี้ เราดึงตรงนี้นะคะ แล้วก็กดลงไปเลยลูกค้า นี่เห็นไหมคะลูกค้า แทบไม่มีแบบว่าริ้วรอยอะไรให้เห็นเลยนะคะ ว่ามีเบาะอยู่ตรงนี้ โอ้โห การบอกเลยว่าเฮ้ยอันนี้เขาคิดมาดีนะคะ มันทำให้ การใช้งานเนี่ยมันสามารถไว้ของได้จริงๆนะคะ และถ้าเราอยากจะนั่งไม่ใช่แบบไปเอาเบาะจากที่อื่นแล้วก็มาใส่ แต่มันอยู่ในรถอยู่ข้างล่างนี้เองนะคะ การบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ลูกค้าครอบครัวใหญ่จริง เดี๋ยวการจะพาไปดูภายในการบอกเลยว่าภายในมันใหม่มากสภาพป้ายแดงของจริง ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในของคันนี้ การพูดได้คำเดียวว่าออปชั่นน่าใช้แล้วก็ใหม่มากๆจริงๆนะคะเหยียบเบรกกด push start เลยนะคะ โห การบอกเลยนะคะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่เสียงเงียบค่อนข้างจะคล้ายๆเบนซินกันเลยนะคะเดี๋ยวดูเบาะกันเลย เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านั่นเองลูกค้านะคะ แล้วเบาะนะคะจะมีเบาะอุ่นด้วยนี่การให้กล้องมาแพนตรงนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นออปชันของตัวเบาะนี่ตรงนี้นะคะจะเป็นเบาะอุ่น คือถ้าเราแบบว่าเอ้ยนั่งแล้วแบบว่าเอ้ยมันเย็นไปเราสามารถอุ่นเบาะตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ได้3ระดับเลยเห็นไหมคะลูกค้า ตรงนี้นะคะได้คู่หน้าเลยนะคะ แล้วตัวคอนโซลการให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ตัวคอนโซลเองไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ ตัวแอร์แบ็กคู่หน้าเลยโหเกะไว้ของอะไรคือครบมากๆ ส่วนหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอมาจากโรงงานเลย เวลาเรากดนะคะ เป็นทัชสกรีนนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มกดตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ FM AM Media เชื่อมต่อโทรศัพท์หรือใส่แผ่น CD ได้ทั้งหมด ส่วนแอร์นะคะ นี่แอร์จะเป็นแอร์ กดปุ่มแบบนี้แอร์ด้านหลังหรือแอร์ด้านหน้านะคะ เราสามารถเลือกปรับได้เลยนะคะ หรือจะกด Climate แล้วมันก็จะขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนั่นเองนะคะ คันนี้จะมีกล้องหลังแล้วด้วย ถ้าเราใส่เกียร์ R นี่ก็จะเป็นกล้องหลังแล้วนั่นเองบอกระยะด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ไล่ลงมานะคะ ใหม่มากลูกค้าแทบไม่มีริ้วรอยอะไรเลยตรงนี้นะคะ ไว้ชงกาแฟได้เลย เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้การบอกเลยว่าใช้ได้ถนัดมาก มี USB และตรงนี้ โอ้โห ไม่บอกไม่ได้เลย คือ Wireless Charging นั่นเองนะคะ สามารถเอาโทรศัพท์มาวางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ส่วนมี park sensor เบาะอุ่น แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮ แล้วก็อุ่นพวงมาลัย โอ้โห ออปชั่นคือเยอะมากๆ คันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นนี่ลูกค้าดูเลยนะคะ หน้าจอหน้าปัดเป็นกึ่งดิจิตอลแล้วนะคะ ส่วนพวงมาลัยโอ้โหสวยมาก พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นี่โลโก้เกียร์ตรงนี้เลยนะคะ ทางด้านซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยกับจอทางด้านซ้ายมือ ด้านขวาก็จะมีเป็น Cruise Control แล้วด้วยนี่ลูกค้าเราสามารถปรับการใช้งานได้เลย เวลาเราเดินทางไกลๆนะคะ เราใช้ Cruise Control ได้เลย ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ส่วนตรงนี้เติมน้ำมันนะคะ แล้วนี่เห็นไหมคะ ออปชั่นเยอะมาก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็มีเซ็นทรัลล็อกด้วยนะคะ และประตูไฟฟ้านะคะ ถ้าเราจะเปิดนะคะ สามารถเปิดได้ตรงนี้อีกที่หนึ่งตรงที่ใส่กล่องแว่นนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้า แล้วนะคะ โอ้ยมีกระจกด้วยลูกค้าเห็นไหมคะ โอ้โห อันนี้ดีมาก แล้วตรงนี้นะคะจะเป็นประตูไฟฟ้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังนะคะ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ และนะคะที่สำคัญรถที่การเอามาจัดโปรจะต้องมีคู่มือมีเอกสารครบนะคะ นี่เลยนะคะ โอ้โห ยังไม่ได้แกะหรือเปล่าเนี่ย ห่อพลาสติกทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้คู่มือจอนะคะ คู่มือ การใช้งานนะคะ อันนี้คู่มือการใช้งานรถนะคะ แล้วนะคะ อันนี้สมุดรับประกันหรือ book service นั่นเองนะคะ นี่นะคะจะเป็นการเข้าศูนย์นี่ลูกค้าเห็นไหมคะ เข้าศูนย์ตลอดจริงๆคันนี้ แล้วนี่ล่าสุดนะคะ เพิ่งจะเข้าเมื่อปีที่แล้วนะคะ เดือน 10 ปี 65 ลูกค้าถ้าซื้อไปก็สามารถเข้าระยะถัดไป ลูกค้าจะเข้าศูนย์ต่อหรือไม่เข้าอันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูแถวที่ 2 กันดีกว่า บอกเลยว่ามันน่านั่งมากๆ ตอบโจทย์ครอบครัวใหญ่จริงๆนะคะ และเป็นรถที่ไม่ได้สูงเลย ขึ้นง่ายมากๆขนาดเนี้ยเห็นไหมคะ การเป็นผู้หญิงคือยังแบบว่าสูงเลยอ่ะไม่หรือเราจะเหยียบตรงนี้ก็ได้นะคะ เหยียบ ในส่วนของบันไดแล้วก็ขึ้นก็ได้ หรือจะไม่เหยียบก็ได้นะคะ อันนี้นี่คือแบบว่าเราไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ถ้าแบบลูกเราอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ กลับจากโรงเรียนจะขึ้นรถเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่ามีบันไดให้เขาแล้วนะคะ การบอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่อยู่หน้าโรงเรียนลูกเยอะมากๆ ลองสังเกตดูนะคะ เพราะมันตอบโจทย์ คุณแม่นะคะ ครอบครัวใหญ่นะคะ หรือจะเป็นครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกนะคะ การบอกเลยว่ารุ่นนี้นะคะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่การหยิบมาใช้บ่อยมากๆ เวลาที่จะพาน้องไปเที่ยวไหนนะคะ เพราะว่าการจะใส่คาร์ซีทตรงนี้ใช่ไหมคะพอใส่คาร์ซีทเนี่ยการสามารถที่จะนั่งใกล้ๆเขาก็ได้นะคะ เพื่อที่จะป้อนข้าวป้อนขนมพูดคุยเล่นกับเขา อันนี้นี่คือแบบว่าดีมากๆนะคะ แล้วนะคะ เดี๋ยวการจะให้ดูตัวเบาะเลย ลูกค้าดูพลาสติกยังห่อตัว belt ตัวอะไรอยู่เลยนะคะ เบาะใหม่มาก คือเบาะแบบข้างหลังอะไรคือสภาพใหม่จริงๆ คันนี้การบอกเลยว่าถ้าใครแบบว่าหาอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพดานนะคะ ทั้งเบาะและเพดานคือใหม่มากไม่มีแบบยันไม่มีอะไรเลย การให้ลูกค้าดูเลยนะคะ คือใหม่จริงๆอะ่ะ แล้วอย่างหนึ่งพลาสติกอะไรคือยังไม่ได้แกะเลย และฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือทีวีนั่นเอง คันนี้นะคะเขาจะเป็นทีวีเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ อย่าไปใช้มือง้างมันจะเสียนะคะ อันนี้จะเป็นทีวีของเกียร์เลยนะคะ ก็คือข้างหน้าแสดงไงก็แสดงเหมือนกัน แล้วลูกค้าดูยังห่อพลาสติกทั้งหมดนะคะ เวลาปิดอย่าไปง้างนะ เดี๋ยวมันจะเสียเราก็กดปิดได้เลยนะคะ นี่ให้มันทำงานไปของมันเลยนะคะแอร์ก็จะมีแอร์แบบโห3ตอนไม่ร้อนแน่นอนนะคะ และสำหรับรุ่น EX เราสามารถปรับแอร์ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เป็นตัวดิจิตอลนั่นเองนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยากจะใช้เกียร์นะคะ แต่แบบเอ้ยไม่เคยดูนะคะ การบอกเลยว่าดูรีวิวนี้ของการนะคะ ลูกค้าลองเข้ามาดูแล้วลองตัดสินใจดูนะคะ การบอกเลยว่ามันเป็นรถที่น่าใช้ แล้วอย่างหนึ่งมันลงมาจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะ คือลูกค้าคิดดูสิคะว่ารถแบบนี้นะคะ ป้ายแดงคือ 2 ล้านเลยนะคะ มันจะไม่คุ้มได้ยังไงนะคะ เพราะการจัดโปรเพียงแค่ 1,290,000 มันหายไปหลายแสนมากลูกค้า กับรถที่สภาพแบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยการบอกเลยนะคะว่าห้องเครื่องใหม่มาก พอรถได้การเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะไปดูกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวการจะให้ดูตัวน็อตตัวเม็ดอาร์คฝากระโปรงหน้า อันนี้จะเป็นห้องเครื่องนะคะ ฝากระโปรงหน้านั่นเองนะคะ ตัวกันความร้อนอะไรคือใหม่มากนะคะนี่ฝาหน้าไม่มีไขเดิมๆรูกลมๆ ลูกศรอะไรอยู่ทุกจุด แล้วคันนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 หรือว่า 2,200 ซีซีนั่นเอง นี่ 190 แรงม้าเลยนะคะ แล้วโหดูสภาพเลยนะใหม่มาก และคันนี้นะคะ คือได้รับการดูแลศูนย์ การต้องขอรับประกันเลยว่านะคะรถนะคะ คันนี้ไม่ใช่รถเช่าหรือรถประมูลนะคะ เป็นรถบ้าน 100%นะคะ ลูกค้าที่หารถบ้านอยู่ห้ามพลาดเลย แล้วการจะรับประกันอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100%เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะคะ เล่มไม่เคยสูญหายเอาเล่มสวยๆกันไปเลยนะคะ แล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่การบอกนะคะโอ้โหยังไม่หมดจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาพิเศษลดทันที 100,000 บาท เหลือเพียง 1,290,000 และส่วนลดอีก 10,000 บาทสำหรับลูกค้าที่มาดูรถที่ร้าน หรือลูกค้าออนไลน์ที่ดูคลิปนี้นะคะ เหลือเพียงแค่ 1,280,000 บาทเท่านั้น และโปรโมชั่น ขึ้นตามนี้อีกอย่างหนึ่งนี่เลยสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะร้านการไม่บวกแวต 7% ฟรีค่าโอนนะคะขับรถกลับบ้านได้เลยเอาน้ำมันเต็มถังไปด้วยนะคะและสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์การบอกเลยว่าคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะผ่อนเพียงแค่ 21,000 บาทต่อเดือนสูงสุดเอาไปเลย7 ปีและดอกเบี้ยนะคะพิเศษมากๆเริ่มต้นเพียงแค่ 2.59% เท่านั้นการบอกเลยว่าตอนนี้นะคะดอกเบี้ย ที่ร้านการโดยที่การเต็นท์การนะคะเป็นเต็นท์เกรด A ดอกเบี้ยพิเศษมากแล้วนะคะสูสีกับป้ายแดงเลยลูกค้าไม่ต้องลังเลเลยว่าเอ้ยจะไปดูรุ่นนี้ของป้ายแดงราคามันจะพอๆกันหรือเปล่าการบอกเลยว่ามันต่างกันเยอะมากนะคะลูกค้าที่ซื้อมือสองสภาพสวยๆแบบนี้ตัดสินใจได้ไม่ยากเลยนะคะและสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะง่ายมากๆเพียงแค่ inbox เข้ามาหาเรานะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือจะ TikTok นะคะหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะหรือลูกค้าบอกคุณการอยากจะเข้ามาดูคันนี้ที่ร้านทำยังไงง่ายมากๆเพียงแค่ search ใน Google Map นะคะว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสองภาษาไทยนะคะการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะร้านการจะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคแถวสมาคมชาวปากใต้นี่เองหาง่ายมากๆเพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะและนะคะร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ก็เปิดเข้ามาดูได้เลยนะคะแล้วนะคะก่อนที่การจะส่งรถการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยนะคะว่าลูกค้าจะได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแบบนี้แน่นอนแล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะคะและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้การมารีวิวคันไหนติดตามด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ